ในช่วงที่ผ่านมาก็กลับมาเป็นที่พูดถึงกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เรื่องของมะเร็งปอด ตัวกระตุ้นหรือว่าปัจจัยเสี่ยงมันมีมากน้อยแค่ไหนคะ
อีกหนึ่งอย่างก็คือเจ้าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูนี้จะทำให้คนป่วยเป็นภูมิแพ้ ร่างกายของใครที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง ก็จะเกิดโรคนี้ได้ง่ายและมะเร็งปอดค่ะ เป็นมะเร็งอันดับสองของประเทศไทย
วันนี้จะพูดคุยกันถึงเรื่องของมะเร็งปอดนะคะ ที่ในช่วงที่ผ่านมาก็กลับมาเป็นที่พูดถึงกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นกรณีของคุณหมอหนุ่มในวัย ยี่สิบแปด ปีที่อ่านดูเรื่องราวชีวิตแล้วดูจะเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะมีความสุขมาโดยตลอดนะคะ แต่ก็มาเจอว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายในวัยที่เรียกว่าเป็นวัยที่ประสบความสำเร็จแล้วอะค่ะพี่เอ๋
ค่ะก็คือนอกเหนือจากจบแพทย์นะคะ แล้วก็จบแพทย์เฉพาะทาง ยังเก่งในเรื่องของการไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสถิตินะคะ ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ตั้งใจว่าจะแต่งงาน ตั้งใจที่จะมีบ้าน ปรากฏว่าไปพบความผิดปกติก็คือมีอาการไอเรื้อรัง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีความผิดปกติบางอย่างเลยเข้าไปตรวจลักษณะของปอดเนี่ย จากปอดที่สมบูรณ์แข็งแรงดี กลายเป็นปอดที่มีลักษณะของจุด
อืม
นะคะ มีความผิดปกติแล้วก็มีฝ้าขึ้น เป็นลักษณะของมะเร็งปอด แล้วก็คาดว่ามีการลุกลามไปแล้วนะคะ จึงจะเรียกว่า มะเร็งปอดระยะที่สี่ หรือว่าระยะที่มะเร็งเนี่ยแพร่กระจาย ก็ทางคุณหมอท่านนี้นะคะ ก็มาโพสต์ใน Facebook ของตัวเอง ในแง่มุมที่อยากจะให้ ทุกๆคนเนี่ยดูแลตัวเอง
ค่ะ
คือไม่ได้ท้อแท้แต่ประการใด เข้าสู่กระบวนการรักษาถึงแม้จะรู้ว่ามันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นปกติก็ตาม แต่ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่คุณหมอหนุ่มท่านนี้นะคะ ยังมีอีกหลายต่อหลายท่านด้วยกันที่ออกมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ บางท่านเป็นพยาบาล บางท่านเป็นตำรวจ หรืออีกหลายๆคนด้วยกัน ถามว่าวันนี้มะเร็งปอดน่ากลัวขนาดไหน ตัวกระตุ้นหรือว่าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ป่วยด้วยโรคนี้มันมีมากน้อยแค่ไหนคะพี่เอ๋
คือเยอะมาก อีกหนึ่งอย่างก็คือเจ้าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นฝุ่นจิ๋ว ตอนนี้เป็นฤดูกาลของฝุ่นจิ๋วเลยค่ะ จะมาช่วงหน้าหนาว
ค่ะ
นะคะ ต่อไปจนถึงต้นฤดูร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นฤดูนี้จะทำให้คนป่วยเป็นภูมิแพ้ รวมไปถึงเรื่องของฝุ่นละอองจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มันเข้าไประคายเคืองมัน
อืม
ร่างกายของใครที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งก็จะเกิดโรคนี้ได้ง่ายและมะเร็งปอดค่ะ เป็นมะเร็งอันดับสองของประเทศไทยนะคะ เกิดได้ทั้ง ผู้หญิงและผู้ชายค่ะ
ค่ะ นี่คือความน่ากลัวนะคะ คุณผู้ชมคะ ถามว่าปัจจัยเสี่ยงมันมีอยู่รอบตัวเรา ดังนั้นอะไรที่เราสามารถจะปกป้องและก็ดูแลตัวเราเองได้มากที่สุดก็คือเรื่องของพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ
ค่ะ
ดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดนั่นเอง อย่างเช่นเรื่องราวของแฟนรายการท่านนี้นะคะ ติดตามรับชมรายการเราค่ะ แล้วก็เล่าประสบการณ์สุขภาพให้ฟังนะคะ นั่นก็คือเคสของคุณธนัทค่ะ คุณธนัทเนี่ยเป็นคนที่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็สูบบุหรี่มาอย่างต่อเนื่องยาวนานเลยค่ะ ก็ปรากฏว่าไปตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งปอดนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นเรื่องราวของคุณป้าเล็ก คุณป้าเล็กเป็นคนที่ทำขนมขายนะอยู่กับเตาไฟนะคะ ฟืนไฟ ก็ไปเจอเรื่องของมะเร็งปอดเหมือนกัน ทั้งสองท่านนี้ค่ะนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่อสู้กับมะเร็ง จนท้ายที่สุดเอาชนะมะเร็งปอดได้ค่ะพี่เอ๋
คือคำว่าเอาชนะเนี่ยมะเร็งนะคะโอกาสที่จะเรียกว่าหายขาดจากร่างกายอ่ะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีโอกาสที่จะเป็นแล้วหายหายแล้วกลับมาเป็นซ้ำได้อีกประมาทไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราตรวจพบมะเร็งนะคะผู้หญิงเนี่ยอาจจะเจอมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งลำไส้อันเนี้ยเมื่อไหร่ที่เราไปเจอประมาณระยะหนึ่งระยะสองเข้าสู่กระบวนการรักษามีโอกาสหายถึง
อืม ค่ะ
เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่โอกาสจะกลับมาเป็นซ้ำได้ไหมเป็นซ้ำได้เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวช่วยต้องมีนะคะอย่างบางคนบอกระยะสามระยะสี่มีโอกาสหายไหม
ค่ะ
ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็รักษาไปเจอต้นตอต้นเหตุได้จริงๆสามารถที่จะหายได้เหมือนกันแต่เปอร์เซ็นต์เสียชีวิตเนี่ยมากกว่าอย่างทุกๆปีนะคะก็จะมีการเก็บสถิติเลยว่าเจอผู้ป่วยมะเร็ง
อืม
ในอัตราส่วนเท่าไหร่ต่อจำนวนประชากรกี่เปอร์เซ็นต์เจอมะเร็งชนิดนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเขามีที่น่าเศร้าใจมากๆก็คือพบใหม่แสนกว่าเสียชีวิตหนึ่งแสนอย่างเงี้ย
อืม
มันแปลว่าอะไรแปลว่ารักษาหายมีน้อยมากงั้นวันนี้ค่ะฝากบอกกับทุกๆท่านนะคะป้องกันตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งสำคัญที่สุดการป่วยแล้วต้องรีบรักษาอันนี้ก็สำคัญมากๆแต่ถ้าเราป้องกันตัวเองดีค่ะไม่ป่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ดูแลร่างกายให้แข็งแรงจิตใจอย่าเครียดทานอาหารที่มีประโยชน์อาหารกลุ่มเสี่ยงที่มีสารก่อมะเร็งต้องหลีกเลี่ยงแล้วตัวช่วยตัวเสริมต้องมีเมื่อก่อนอากาศมันไม่แย่ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
อาหารก็ไม่ได้ปนเปื้อนน้ำก็ไม่ได้ปนเปื้อนขนาดนี้ตอนนี้สารก่อมะเร็งมันอยู่รอบตัวเราอย่าง
อืม เยอะจริงๆอืม
อย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะตัวแก้ก็คือต้องมีกลุ่มของสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ผักผลไม้ล้างให้สะอาดกินสารต้านอนุมูลอิสระในเห็ดแต่ละชนิดค่ะมีสารโพลีแซคคาไรด์ในเห็ดนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากินเห็ดควรจะกินเนื้อเห็ดด้วย
อืม
ก็คืออย่าไปทานแค่น้ำต้มเห็ดเท่านั้นต้องกินเนื้อเห็ดเพราะว่าในเนื้อเนี่ยจะมีโพลีแซคคาไรด์อย่างถั่งเช่าและหลินจือมีกลุ่มโพลีแซคคาไรด์นะคะมีกลุ่มของสารต้านอนุมูลอิสระ แล้ววันนี้นะคะอาหารเสริมที่เอ๋แนะนำกินควบคู่กับการดูแลตัวเองนั่นก็คือถั่งเช่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ MegaraPlus ค่ะ
แล้วก็เมื่อก่อนสมัยก่อนผมเคยสูบบุหรี่ตอนอายุอ่าก็ยังวัยรุ่นอยู่อะแล้วก็ทำงานตอนทำงานก็สูบบุหรี่ครับตอนนั้นสูบนะ นี่หมอเขาตรวจดูแล้วผมเป็นน้ำท่วมปอดอ่าเขาเคยเจอจุดมีจุดสามจุดใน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 ตัวผมนะแล้วตั้งแต่นั้นมาผมทานถั่งเช่ามาตั้งแต่นั้นมาก็จนเอ๊ะได้กี่ปีแล้วเนี่ย
สามปี
สามปีกว่าแล้วประมาณทานถั่งเช่ามาสามปีจนทุกวันในปัจจุบันทานมาสามปีแล้ว